สวัสดีครับ วันนี้ ขายรถรักอีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้ปั้น ซื้อมาใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะ ที่อยู่กับคันนี้มาจากรถเดิมๆครับ ปั้นนี่มาดูรอบๆนะ ปั้นใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นงานสร้างนะฮะสร้างขึ้นใหม่ใส่วินนะครับ ใส่วิน ADM นะ เบิกใหม่นะครับ ADM 12,000 ปอนด์นะ ไฟนี่ LED นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเบ้าลึกแนวออสซี่นะครับ ไส้ในนี่เป็นของLED เป็นไส้ LED ไฟรอบคัน LED ทั้งหมดครับ เบิกใหม่นะ ไฟเลี้ยวเบิกใหม่นะ ปั๊มเป็นปั๊มสายแล้วนะครับ ไอตัวนี้เป็นเครื่อง KZ นะฮะ KZ ตรงตัวนะฮะ ปัดน้ำฝนผมแปลง TFR ใช้งานได้หมดนะครับ กล่องดีเลย์อยู่ตรงนี้นะ กล่องดีเลย์ snorkel สร้างใหม่นะครับ snorkel สร้างใหม่ต่อ 100%ครับ กันน้ำ100%นะครับ บันได นี่ พับขึ้นลงได้สติกเกอร์ก็ติดใหม่เลยฮะ นะ สวยนะ ยางใหม่เลยยาง น่าจะไม่ถึง 3,000 โลนะ ผมใช้เบิกใหม่เลยนะ แล้วถ่วง4เส้นนะ แค่ถ่วงก็เส้นละ 500 แล้วนะครับ ตัดตูดทำสีเรียบร้อยนะครับ ต่อแม็กไลเนอร์นะ กันชนหลังขึ้นใหม่ นี่มีสติกเกอร์โตโยต้าสไตล์ออสซี่นะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นโช้ค sub tank นะครับ นี่เป็นโช้ค sub tank เนี่ยฮะกระปุกนะ แล้วก็ <coughs> โช้คหน้าเป็น monotube นะครับ นี่ยางเยิงใหม่เต็นท์หลังคา เบิกใหม่ใส่ให้กันไปเลยนะ คันนี้ นี่ นะ เสียงเครื่องเล้าๆนะฮะ เบาะเบอะนะ นี่ เครื่องเสียงอะไรมีนะครับเครื่องเสียงตามรูปเลยนะเปิดฟังกินเหล้าได้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น central lock ด้วยนะครับ วัด boost อะไร เบิกใหม่หมดนะครับคันนี้ นะ บันไดเป็นพับขึ้นลงได้นะครับ แต่เป็น manual เพื่อความแข็งแรงครับ นี่ฮะ บันได นี่ กระแทกไม่มีงอแน่นอนครับ ล็อกเหล็กกับเหล็กนะฮะ เครื่องเนี่ยเงียบๆนิ่งๆเลยเครื่องแห้งๆเลยนะไม่มีหยดเลยนะ ระบายไม่มีครับผม คันนี้ผมขับไปภูเก็ต ไปเชียงรายมาแล้วนะฮะไปภูชีฟ้า แต่ยางไม่ใช่ชุดนี้นะ แต่ก่อนผมใส่ยาง36นะอันนี้เป็นยางใหม่ที่ผมเพิ่งใส่แล้วเฟืองผมก็ไล่แล้วนะครับ เฟืองตัวนี้เป็น839นะครับ เต็ดหลังโมแล้วนะครับคันนี้ก็คือรถจบนะครับสายพานทัมมิ่งเปลี่ยนแล้วสายพานเครื่อง เอ้ยสายพานเครื่อง ลูกยางแท่นเครื่อง ลูกยางแท่นเกียร์ ผ้าเบรก ปั๊มบน ทุกอย่างช่วงล่างครับผมไล่หมดแล้วนะฮะคันนี้ ยังไงสนใจติดต่อได้ คุ้มแน่นอนสำหรับคนซื้อใช้นะฮะตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ